เรื่องเล่าจากพระป่า ตอนที่สิบ ถ้ำผาผึ้งและการแสดงธรรมกับชายแปลกหน้า เมื่อหลวงปู่พิมพาได้ฟังเรื่องที่โยมมาเล่าให้ฟัง ก็เข้าใจทุกอย่าง แท้จริงแล้วหลวงปู่ทราบ และก็เห็นเหตุการณ์มาโดยตลอด เพียงแต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ดังนั้นหลวงปู่ก็แนะนำให้ทุกคนเจริญกรรมฐาน โดยทำให้ต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ของชีวิต โดยเฉพาะในยามสุดท้ายของชีวิต ที่ลมหายใจจะดับลง แต่ทุกวันนี้ ผู้คนมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมน้อยมาก ความเห็นแก่ตัวกลับมากขึ้นทุกที คนจะแบ่งกลุ่มกันอย่างชัดเจนเป็นฝักเป็นฝ่าย พวกที่ชอบก่อกวนความวุ่นวาย หรือพวกที่ชอบในการให้ทานรักษาศีล เจริญกรรมฐาน จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น แต่คนส่วนมากก็มักจะทำลายคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของตัวเองให้ต่ำลง โดยการขายตัวให้ตกเป็นทาสเงินตรา คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม เพื่อผลประโยชน์เฉพาะหน้า ผู้คนจะเสื่อมจากศีลธรรมมากขึ้น ผู้นำทุกส่วนในการปกครองจะทำลายประเพณี วัฒนธรรมโบราณอันดีงาม มองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ถ่วงความเจริญทุกวงการ ทุกสังคม จะมีการแข่งแย่งชิงดีกันมากขึ้น ทำร้ายกันได้ตลอดเวลา การทำลายธรรมชาติก็สูงขึ้น กลุ่มคนที่จะรักษาธรรมชาติได้ดี ก็คือพระสงฆ์และโครงการของในหลวงที่ช่วยอนุรักษ์ป่า แต่เมื่อป่าถูกทำลาย ผลที่ตามมาก็คือแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วม ลมพายุรุนแรงมากกว่าเดิม ฝนไม่ตกต้องตามฤดู นี่แหละกรรมที่มนุษย์ก่อขึ้น และต้องรับผลของมันไป หลังจากนั้นหนึ่งเดือน พระภิกษุหนุ่มก็กราบลาหลวงปู่พิมพา ออกธุดงค์ต่อไปยังจังหวัดเลย ซึ่งในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถือว่าป่าไม้ยังคงหนาแน่นอยู่มาก พระหนุ่มมุ่งหน้าเดินทางไปยังถ้ำผาผึ้งนาดี นาเหว ด้านซ้าย ซึ่งล้วนยังมีป่าไม้สัตว์ป่า และแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ บนเส้นทางที่ผ่านไปนั้น ยังมีสัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นช้าง เสือ เก้งกวาง หมี โดยเฉพาะถ้ำผาผึ้ง ยังเป็นป่าที่หนาทึบ เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ช้างและหมี ยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก มีหมู่บ้านอยู่ในเขตป่าประมาณสิบหลังคาเรือน ห่างจากเขตป่าถ้ำผาผึ้ง ประมาณยี่สิบกิโลเมตร มีน้ำตกไหลเป็นทาง ธารน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขา เป็นดั่งเส้นทางนำขึ้นไปอย่างถ้ำ ระหว่างทางก่อนจะถึงถ้ำผาผึ้งนั้น มีฝูงลิงและฝูงชะนีมากมาย มีงูหลากหลายชนิด ไส้เดือนตะขาบตัวใหญ่ๆ น่าขนลุกยิ่งนัก แต่นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของป่า ในยามค่ำคืนป่าเงียบสงบมาก เงียบจนได้ยินเสียงน้ำค้างหยุดลงกระทบใบไม้ การปฏิบัติภาวนาที่นี่ทำให้จิตสงบเร็วมาก แต่ก็มีสิ่งที่แปลกประหลาดท้าทายชวนให้พิสูจน์ เพราะในยามกลางคืนดึกสงัด จะได้ยินเสียงคนร้องเพลงเสียงดังโหยหวนชวนฟัง เสียงนั้นเย็นกังวานไพเราะจับใจ และในคืนหนึ่ง พระภิกษุหนุ่มได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงอีก แต่คราวนี้เสียงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อยู่ไม่ห่างจากหน้าถ้ำนัก ขณะนั้นพระภิกษุหนุ่มกำลังเดินจงกรมอยู่เวลาประมาณหกทุ่มกว่า พอได้ยินเสียงเพลงก็กำหนด แล้วเดินออกไปดูว่า เจ้าของเสียงเป็นใคร จะเป็นเทวดานางฟ้าหรือนางไม้ พอพระภิกษุหนุ่มออกไปดู เสียงก็ดังห่างออกไปไกล ทำให้พระภิกษุหนุ่มไม่เดินออกไปอีก เพราะเสียเวลา แล้วท่านก็กลับมานั่งสมาธิ แต่พอไม่สนใจเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก และมาดังอยู่ที่หน้าถ้ำ แล้วเสียงเพลงที่ได้ยิน ได้กลายเป็นเสียงคนร้องครวญครางว่า โอ๊ยร้อน โอ๊ยปวด ทรมานเหลือเกิน แต่พระภิกษุหนุ่มก็หาได้สนใจไม่ เมื่อได้นั่งสมาธิแล้ว ก็กำหนดภาวนาต่อเนื่อง จนจิตเป็นสมาธิ ลึกเข้าสู่ภายใน ตัดออกจากการรับรู้สิ่งภายนอก เห็นแต่ภาวนาจิตภายใน เสียงก็ไม่ได้ยิน พอวันที่เจ็ด พระภิกษุหนุ่มก็ลงจากถ้ำมาบิณฑบาตในหมู่บ้าน ที่มีอยู่สิบหลังคาเรือนนั้น ชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นว่า พระคุณเจ้า ช่วยแผ่เมตตาให้โยมชื่อบุญเลี้ยงด้วย เขาตาย และเผาเมื่อสองวันที่ผ่านมา เธอตายด้วยความทรมานจากการคลอดลูก พระภิกษุหนุ่มก็ถามกลับไปในใจว่า คนที่ตายนี้ ชอบร้องเพลงหรือเปล่า โยมที่ขอร้องพระหนุ่ม ก็พูดต่อว่า นางบุญเลี้ยงเขาชอบร้องเพลงมาก พระภิกษุหนุ่มจึงได้คำตอบ เมื่อบิณฑบาตเรียบร้อยแล้ว พระหนุ่มก็เดินทางกลับไปยังถ้ำ ระหว่างทาง จึงหาที่นั่งทำภัทรกิจ เพราะระยะทางนั้นไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตร ช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา เมื่อทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงทำความสะอาดบาตร แล้วก็เดินกลับไปยังถ้ำตามลำธาร ที่น้ำไหลลงมาจากเขา ด้วยความเพลิน และขาดสติสัมปชัญญะ พระหนุ่ม ได้ไปเจอกับฝูงช้างป่า ที่มากินน้ำอยู่ประมาณสิบเชือก เป็นฝูงช้างที่ชาวบ้าน กล่าวขานกันว่าดุร้าย และไม่กลัวคน และถ้าใครเจอให้รีบหนี แต่ไม่ทันจะหนี พระหนุ่มก็โดนช้างล้อมไว้หมดทุกทาง พระภิกษุหนุ่มไม่รู้ว่า จะหนีออกไปได้อย่างไร แล้วก็มองไม่เห็นทางอื่น นอกจากจะลอดท้องช้างหนี แต่ก็เป็นไปไม่ได้ จะโดนช้างเหยียบตายเสียก่อน ช้างตัวหนึ่งร้องคำรามเสียงดังจนแสบแก้วหู เมื่อไม่รู้ว่าจะหนีอย่างไร พระภิกษุหนุ่ม จึงตัดสินใจนั่งสมาธิหลับตาทันที พร้อมกับแผ่เมตตาในใจว่า อย่าได้เบียดเบียนกันเลย และจิตก็เข้าสู่ความเป็นปกติ ความกลัวจางหายไป ขณะนั้น มีช้างเชือกหนึ่งเดินเข้ามาหาพระภิกษุหนุ่ม แล้วใช้งวงยื่นมาหาพระภิกษุหนุ่มอย่างช้าๆ มันยกงวงขึ้นสูง แล้ววางลงที่มือของพระภิกษุหนุ่ม ที่กำลังแผ่เมตตาอยู่ พระภิกษุหนุ่ม จึงลืมตามองช้าง คนโบราณกล่าวไว้ว่า ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ สายตาของพระภิกษุหนุ่ม ประสานเข้ากับสายตาของช้าง พร้อมกับส่งกระแสจิตแผ่เมตตาไปให้ ช้างเชือกนั้นก็มาแตะที่มือที่วางนั่งสมาธิอยู่ แล้วมันก็ยกงวงขึ้นลง แล้วก็ถอยหลังไปทีละก้าวทีละก้าว จากท่าทางที่ดุดันดุร้าย กลับกลายเป็นมีเมตตาต่อพระภิกษุหนุ่มอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วฝูงช้างก็หันหลังกลับตามช้างเชือกนั้นไป พระภิกษุหนุ่มก็ได้แต่มองตามช้างโขลงนั้น เมื่อช้างจากไปแล้ว ท่านจึงพบว่าจีวรของท่านเปียกแฉะเหมือนเพิ่งอาบน้ำ ตอนแรกนั้น จิตของพระภิกษุหนุ่มเกิดความกลัวและวิตกกังวล พอจิตสงบก็เป็นปกติ และเอาชนะช้างป่าไปได้ หลังจากนั้น พระภิกษุหนุ่มก็เดินกลับถ้ำอย่างมีสติสัมปชัญญะต่อเนื่อง ไม่มีส่งจิตออกนอกอีกเลย พอถึงถ้ำก็เดินจงกรม บำเพ็ญสมาธิให้ต่อเนื่องตลอดเวลา ในคืนแรมสิบสี่ค่ำ เวลาประมาณตีหนึ่งกว่า ขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังจะนั่งสมาธิ ปรากฏว่ามีเงาตะคุ่มดำๆ กำลังเดินออกมาจากทางผนังถ้ำด้านหลัง แล้วเดินมานั่งข้างพระภิกษุหนุ่มทางด้านขวา ห่างประมาณสักสองเมตร แล้วก็มานั่งมองพระภิกษุหนุ่ม พร้อมทั้งบ่นพึมพำไม่เป็นภาษา แล้วก็ยังมีเสียงสวดมนต์ดังอยู่ประมาณสักยี่สิบนาที พระภิกษุหนุ่มได้ยินเสียงลมหายใจ และสัมผัสได้ว่าเป็นลมหายใจร้อนๆ เหมือนคนเดินทางมาไกล แต่ทำไมเดินทะลุผนังถ้ำออกมาได้ พระภิกษุหนุ่มก็หยุดความสงสัย ตัดความสงสัยลง แล้วเข้าสมาธิจนสว่าง จึงออกจากสมาธิอย่างเบาๆด้วยเกรงว่า จะไปรบกวนท่านที่นั่งอยู่ข้างๆ เมื่อออกจากสมาธิลืมตาขึ้น ก็ไม่เห็นท่านผู้มาเยี่ยมในยามค่ำคืน พระภิกษุหนุ่มจึงทำกิจจนเสร็จ แล้วก็เตรียมตัวจะออกไปบิณฑบาต ขณะที่กำลังจะเดินออกจากปากถ้ำ ก็มีเสียงทักดังขึ้นมาว่า ท่านอาจารย์นิมนต์ไม่ต้องออกไป พระภิกษุหนุ่มก็มองตามว่าเสียงใครเป็นเจ้าของเสียงนั้น ด้านหลังจอมปลวกใหญ่ เห็นฤาษีตนหนึ่ง นั่งเพ่งดวงอาทิตย์อยู่ พระภิกษุหนุ่มก็พูดขึ้นว่า ไม่เป็นไร อาตมาทำตามพุทธประเพณี ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ ท่านฤาษีตนนั้นก็กล่าวว่า สาธุพันเต พระภิกษุหนุ่มก็ออกไปบิณฑบาตตามปกติ เพราะเจ็ดวันจะออกมาบิณฑบาตสักครั้งหนึ่ง เช้าวันนี้ พระภิกษุหนุ่มสังเกตเห็นชาวบ้าน ออกมาเตรียมตัวใส่บาตรกันมาก และพร้อมเพรียงกันทุกบ้าน พร้อมกับเตรียมน้ำ เตรียมขันดอกไม้เท่าที่หาได้ในป่า และเตรียมถังใส่น้ำไว้เกือบเต็ม พอชาวบ้านใส่บาตรหมดทุกคนแล้ว มีโยมผู้ชายท่านหนึ่ง อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปี พูดขึ้นว่า พระคุณเจ้าอรหันต์ช่วยทำน้ำมนต์ให้หน่อย กันมนุษย์ต่างดาวมาเอาตัวไป พระภิกษุหนุ่มก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า มนุษย์ต่างดาวมาลงที่อำเภอนาดี มีข่าวหน้าหนังสือพิมพ์อยู่หลายวันว่า มีผู้พบเห็นมนุษย์ต่างดาว และมีโยมผู้เฒ่าท่านหนึ่งมาส่งข่าวให้ทราบ แต่ถ้าไม่อยากถูกจับไป ต้องไปหาพระอรหันต์องค์หนึ่ง ที่ท่านไม่พูดกับใคร และประชาชนชาวบ้านก็ทึกทักเอาว่า พระภิกษุหนุ่มรูปนี้แหละคือพระอรหันต์ เลยเตรียมตัวจัดดอกไม้ น้ำ ไว้ให้ท่านทำน้ำมนต์ ให้พระภิกษุหนุ่มก็ไม่พูดอะไร ก็ตอบแทนโยมด้วยการเอามือ วางลงไปในถังน้ำอธิษฐานจิต เสร็จแล้วก็เดินกลับถ้ำทางเดิม พระภิกษุหนุ่มก็นึกในใจว่า เราเป็นพระอรหันต์ได้อย่างไร เราเป็นแค่พระอรหันต์หมุนเท่านั้น แม้แต่หมุนยังไม่ครบทิศเลย สงสัยจะอยู่ที่นี้ยากเสียแล้วเรา เช้าวันรุ่งขึ้น ญาติโยมขึ้นไปกันเต็มหน้าถ้ำ เพราะกลัวว่ามนุษย์ต่างดาวจะมาลักพาตัวไป จึงขึ้นเขามาอาศัยอยู่หน้าถ้ำของพระภิกษุหนุ่มอรหันต์ พระภิกษุหนุ่มก็นึกสังเวชตัวเองว่า เราเป็นพระอรหันต์ตอนไหนเมื่อไหร่กัน พอผ่านไปได้สักสองวัน ชาวบ้านก็มากราบที่หน้าถ้ำอีกแล้วพูดว่า ขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้สองคืน มนุษย์ต่างดาวมาเอาพวกเราไปไม่ได้ เพราะบุญกุศลพลังจิตที่ท่านคุ้มครองไว้ แล้วก็ลากลับบ้านกันด้วยหน้าตาชื่นบาน แต่พระภิกษุหนุ่มทราบด้วยจิตว่า หมดเวลาที่จะอยู่ที่นี่แล้ว ฤาษีวาเสถะผู้อยู่ในเหตุการณ์ได้กล่าวขึ้นว่า ท่านอาจารย์จะไปวันนี้แล้ว พระภิกษุหนุ่มก็ไม่ได้นึกอะไร เก็บข้าวของออกจากถ้ำผาผึ้งไปอย่างเสียดาย เพราะการบำเพ็ญสมาธิกำลังก้าวไปอย่างรวดเร็ว และได้มาทราบภายหลังว่า หลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่แหวน และหลวงปู่ชอบ ต่างก็เคยมาบำเพ็ญอยู่ที่ถ้ำนี้เหมือนกัน บำเพ็ญได้เจ็ดวัน ถึงลงไปบิณฑบาตครั้งหนึ่งเหมือนกัน และหลวงปู่แหวน หลวงปู่ชอบ ก็สำเร็จอยู่ที่ถ้ำผาผึ้ง เหมือนกับหลวงปู่มั่น และหลวงปู่ฟั่น พระภิกษุหนุ่มก็แผ่เมตตา ลาแม่นางธรณี แล้วมุ่งหน้าต่อไปยังประเทศลาว เข้าปากเซ ปากช่อง สีพันดอน น้ำตกตาดฟานคอนพระเพน ที่หลีผี เป็นที่บำเพ็ญอย่างยอดเยี่ยม เพราะไม่มีผู้คนผ่านไปเลย เป็นเวลาเดือนเต็มๆ แต่สำหรับหลีผี เมื่อตกยามค่ำคืนราตรี มักจะมีแสงไฟเป็นดวงดวง เกาะอยู่ตามป่า พระภิกษุหนุ่มได้เห็นผีกองกอย ผีโพรงออกหากินปลา และผีกระสือ มาตามลำน้ำแม่น้ำโขง โดยเฉพาะเมื่อเราสามารถข้ามสีพันดอนไปได้แล้ว จะเป็นอีกมิติหนึ่งของชีวิต ในโลกของชาวน้ำโขง ชาวบ้าน ชาวป่า ชาวหาชาวคา และชาวขอม พร้อมทั้งบางบท และเหล่านาคีนาคา อันเป็นอีกโลกหนึ่งอย่างน่าอัศจรรย์ และเพราะความสมบูรณ์ในป่า ที่ยังคงหนาทึบ ถ้าเดินต้องระวัง ไม่ออกนอกเส้นทางสัตว์หากิน ต้องคอยดูแม่น้ำโขงเป็นหลัก ในการเดินลัดเลาะริมแม่น้ำไปเรื่อยๆ อากาศที่นี่เย็นยะเยือกเข้ากระดูกดำ ขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังเดินจงกรมอยู่ หยุดยืน หันหน้าไปทางน้ำ และได้มองไปยังแม่น้ำโขง ท่านเห็นเหมือนคนเดินอยู่ในน้ำ มีเงาขาวๆ เดินกลับไปกลับมา เหมือนกับที่ท่านเดินจงกรม พอพระภิกษุหนุ่มหยุดยืนกำลังจะนั่ง เงาขาวนั้นได้เดินตรงมายังพระภิกษุหนุ่มอย่างไม่มีตกกลัว พระภิกษุหนุ่มก็ไม่ได้หลบ แล้วก็นั่งลงในท่านั่งสมาธิอย่างสงบ เงาประหลาดนั้นเดินตรงมาหา ใกล้ๆแล้วนั่งลง ด้านหน้ามองมายังพระภิกษุหนุ่มอย่างไม่กระพริบตา พร้อมกล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้ามาเพื่อขอฟังธรรม ธรรมจักร ข้าพเจ้าคิดว่า พระคุณเจ้าจะช่วยให้ความเข้าใจแก่ข้าพเจ้าได้ พระภิกษุหนุ่มก็กำหนดจิตถามว่า ท่านเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ มีคำตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่มาเป็นพันปีแล้ว ชื่อเจ้ามัคคี พระภิกษุหนุ่มเคยอธิษฐานจิตไว้ว่า ในระหว่างการธุดงค์ ถ้าจำเป็นต้องพูด จะพูดก็ต่อเมื่อมีการแสดงธรรมอย่างเดียว หรือเฉพาะยามจำเป็นเท่านั้น บัดนี้จำเป็นที่จะต้องพูดแล้ว อาตมาขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าผิดพลาดก็ขออโหสิกรรมไว้ก่อน พระภิกษุหนุ่มจึงเริ่มต้น ตั้งแต่ว่านโมเลยทีเดียว และก็แสดงธรรมในหัวข้อธรรมจักรกับชีวิตว่า ชีวิตเกิดขึ้นมาด้วยกรรม กรรมทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิด กรรมทำให้ไปเกิดในภพภูมิที่แตกต่างกัน จะต่ำจะสูง อยู่ที่การทำตัวเอง จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว ไม่มีใครทำให้เราได้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรืออยู่ในภพของการเป็นพญานาค ไม่ว่าจะอยู่ภพของเทวดา หรืออยู่ภพอื่นก็ตาม อยู่ที่ตัวเราเอง แต่ถ้าจะยกจิตยกภูมิตนเองให้สูงขึ้น ก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกก็ตาม พระพุทธเจ้านามว่า สมณะโคดมโคตมี ได้ตรัสไว้ว่า กรรมคือการกระทำของเรา เมื่อเราทำบุญทำกุศล ได้ความตั้งใจที่ดี ใจของเราเสพติดกับความดีจนชิน และจิตของเราที่ฝึกไว้ ให้เจอแต่สิ่งที่ดี เมื่อเจอสิ่งไม่ดี จิตเราก็จะไม่รับเอาความ ไม่สมาคมกับจิตที่สกปรก อันไม่สะอาด จิตใจก็จะออกห่างไกลไปโดยอัตโนมัติทันที เมื่อจิตใจเรายึดถือความดีไว้ในหัวจิตหัวใจแล้ว การไปเกิด ก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ถ้าความดีมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นการเสียสละอย่างบริสุทธิ์ใจ ทำให้การงานที่ทำสะอาดทั้งข้างนอก สะอาดทั้งข้างใน นี่คือวิธีการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น และเลื่อนภพภูมิของสรรพสัตว์ให้สูงขึ้นได้ ทุกหมู่เหล่า เมื่อพระภิกษุหนุ่มพูดถึงตอนนี้ ทำให้มีเสียงร้องไห้เกิดขึ้น จึงถามว่า ท่านมัคคีเป็นอะไร เจ้ามัคคีก็ตอบว่า ชีวิตของข้าพเจ้า มุ่งเอาแต่ความรุนแรง มุ่งแต่เอาชนะผู้อื่น มุ่งแต่เสนอหน้าผู้ใหญ่ มุ่งแต่ใช้คำพูดดูถูกเพื่อนด้วยกัน ข้าพเจ้าจึงไม่ได้ไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้นไป รู้สึกเสียใจ บัดนี้ข้าพเจ้ารู้ชัดเจนแล้วว่า ทำไมข้าพเจ้าจึงทุกข์ทรมาน ทั้งๆที่อยู่สบายในแม่น้ำโขงนี้ ตั้งพันปีแล้ว ข้าพเจ้าจะทำตัวใหม่ ทำจิตใจใหม่ ต่อจากนี้ไป จะไม่มุ่งเอาชนะประจานผู้อื่นอีก ไม่ชี้โทษโกรธใคร ไม่มองคนอื่นในทางที่เสียหาย เมื่อมองคนอื่นในทางที่เสียหายบ่อย ก็เป็นการทำใจตัวเองให้เสียหายไปด้วย เป็นการไม่พัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น สาธุ พระภิกษุหนุ่มกล่าว และเจ้ามัคคีกราบลา พร้อมกับพูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าจะบอกเพื่อนของข้าพเจ้า ให้มาฟังธรรมกับพระคุณเจ้าในโอกาสหน้าด้วย ขอให้พระคุณเจ้าช่วยเมตตา แสดงธรรมจักรให้ฟังอีกด้วยขอรับ ข้าพเจ้าขอกราบลา เจ้ามัคคีก้มกราบลง แล้วก็หายตัวลงไปในน้ำอย่างน่าอัศจรรย์ใจ โปรดติดตามความลี้ลับอัศจรรย์และการธุดงค์เสี่ยงตายในป่าดงดิบนี้ ได้ในตอนต่อไป